อุ้ย
เอ้ยยังยังยัง
เอาลูกนั้นไม่เข้าเหรอหรือว่าเข้าแล้วนะ
ไอ้ดึงอันนี้ดึงได้นะแต่ห้ามเตะมันนะดึงดึงได้ดึงเสื้อดึงอะไรได้
ดึงให้หลุดไปเลย
เออดึงแต่ว่าเดี๋ยวไปเตะมันเดี๋ยวมันเตะคืน
โอ้ย
<laughs> อือ
อย่างนี้อย่างนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
อย่างนี้ได้นะ ดำหลังเข้า
สวย เราต่อนี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ไอเกมสองเกมพอดีเลย พอดีเวลา เวลาพอดี
ไม่ได้เรื่องใช่ไหม
โอ้ย หาช่องดีจริงๆกับป๋าเนี่ย
เออปากให้แป๊บแป๊บว่างแล้วอ่ะ
หาที่ว่างจริง
เฮ้ย
ยิงอ่ะยิงอ่ะยิงอ่ะ
อ้าว
สวยคุณน้ำ
คนเลยเหรอ เดี๋ยว ใครใครจะเล่นมาเนี่ยขาเหลืองไหม
หนุ่มไหวไหวเปล่าวิ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทีม
ใครใครแรงเยอะไหมอ่ะใครแรงเยอะอ่ะ
เนี่ยหนุ่ม
ใครใครไม่ค่อยจะเล่นเจมอ่ะเจมไม่ค่อยจะเล่นหรอไหม
ไม่เป็นไรพี่ผมถ่ายรูปดีกว่า
ไอ้ ลงแทนเจ้านี่ไหม
แป๊บเดียว
ไปเลยพี่
ไม่ไหว
ไม่มีแรงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ได้พี่
ฝั่งนู้นน่ะ
แรงไม่เหลือแล้ว
นั่นน่ะไอ้ไอ้น้องอ่ะ
อ่ะพี่ถ่ายให้
เดี๋ยวผมลงให้ก็ได้
อันนี้นี่เขาไม่ไหว
เหลืองเหลืองครับทีมเหลือง เริ่มใหม่จ้ะ
เมื่อกี้ตอนเตะไอ้จอมจับพลาดได้ไหมวะเนี่ย
ได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่โอ้โห
กล้องไวพอดี
แล้วเราก็ล่วงเลย
อ๋อตอนนี้ไม่รู้นะตอนนู้นที่ที่แรกไม่รู้อะไรกัน
ตรงนู้น
รอบแรกมองไม่ทันเหมือนกันกำลังคุยกันอยู่
ตรงนู้นคนคนตามทีม ผมมองอยู่ มันเหมือนประมาณว่าเขาพี่เขาโดนโดนข้างหน้าแย่งใช่ป่ะแล้วนี้เหมือนเขามาจากด้านหลังมันก็เหมือนแท็กเข้าไป
พลิกพลิกไปเจอกันพอดี
แท็กแท็กเข้าไป
จังหวะพลิกไปเจอกันพอดีอ่ะ
นี่นี่ เลนไอเลนไอเลนดู ดูดู เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งหยุด
ไอเลนมันใส่เสื้อตัวนี้ทรงผมแม่งนึกว่าบอลโลเตลลี่
อ่ะเหรอ
พี่ออส
เบเบโลตาลี่เหรอ
เนี่ยบอลโลเตลลี่เลยเนี่ย
ไอ ไออิตาลีนะ
อิตาลีไอที่กุนตีนกุนตีน่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
<laughs> โคตรเหมือนเลยพี่ ดูเลยเดี๋ยวหลังมันจะออกไปข้างหน้าหน่อยเหมือนบอลโลเตลลี่เปียบเลยอะ
อ๋อ
<laughs> แล้วใส่เสื้ออิตาลีด้วยนะ พี่คิดยังไงกับเชียซ่าพี่
ชีซ่าคือใครนะเดี๋ยวเธอที
ไอ้ที่ว่าลงไอ้นี่ไงที่เพิ่งซื้อมาทีมทีมเราอ่ะพี่ลิเวอร์พูลอ่ะ
ลิเวอร์พูลนะตัวใหม่ล่าสุดนะ
เออ ใช่พี่
เออมันเจ็บบ่อยใช่ไหม ใช่ไหมใช่คนนี้ป่ะที่เจ็บบ่อยๆ
มันเจ็บทีเดียวพี่ มันเจ็บมาครั้งเดียว
อ๋อ อ๋อ
มันโดนมันผ่าเข่ามารอบนึงครับ
มันผ่าเข่ารอบเดียวพี่
แต่ว่าลงเล่นได้
แล้วมัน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 ลงยัง
ลงลงตอนอยู่อิตาลีมันก็ลงได้ตั้งได้ปีนึงแล้วครับ แล้วมันก็ย้ายมาแต่มันก็ยังมีแบบเจ็บออดๆแอดๆนะพี่ไม่กลัวมันย้ายมาแล้วเจ็บ
อ๋อ มันมันตำแหน่งละกลาง
ปีกครับ
อ๋อปีกเหรอปีกซ้าย
ใช่ครับ
ซาร่าพี่
ปีกขวาได้อ๋ออ๋อเล่นคู่ซาร่า
เป็นตัว backup ของซาร่าครับ
อ๋อ โอ้เอาไอ้แล้วแล้วไอ้ลิเวอร์พูลมันมันเยอะแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ไอ้ไอ้กองหน้าอะไรมันเนี่ย
มันยืมไปหมดแล้วพี่มันปล่อยยืม
ฮะ
มันมันมันปล่อยมันปล่อยขายปล่อยยืมไปหมดแล้วครับ
หมดแล้ว ปล่อยยืมหมดแล้วพี่
ส่วนมากจะเป็นเด็กครับประสบการณ์ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยได้ตามเลยเลยดู เดี๋ยววันอาทิตย์นี้มันเตะกับแมนยูดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่
เออเดี๋ยวก็ลุกมันมันมันคงลงมั้งลงป่ะ
เวสบอม คงยังไม่ได้ลงมั้งครับ
ไม่น่านะพี่
เอายัง
ไม่น่า
แต่มันเก่งนะผมว่าเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ
เชียซ่านะ
อ่า
พี่
ไม่รู้นะผมไม่ไม่รู้จักเชียซ่านะแต่แต่ว่าเพราะผมไม่ดูบอลอิตาลีนะแต่
อ่า อ่า
ผมเล่นเกมแล้วตัวมันมันแลอยู่อะ
โอ้โหเหรอ
<laughs> เล่นในเกมแล้วตัว
เร็วด้วยนะพี่แต่ค่าคือโอ้โหหายเลยอะ
ใน ในเกมอะนะ
ใช่ครับเล่นเกมแล้วตัวมันแลอยู่
แต่ความเป็นจริงไม่รู้ใช่ไหมพี่
<laughs> ตัวมันแลอยู่ แล้วอันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
ลิเวอร์พี่
อ๋อลิเวอร์เหมือนกันโอ้นี่ลิเวอร์ทั้งทั้งแถบเลยนี่หว่า
เต็มตัวเลยพี่
เดี๋ยวนี้พี่ก็ธรรมดาแล้วพี่ไม่โอ้ย
โอ้ยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ระวังโดนขาดำเขานะ
เออ
มึงเอ้ยแจง หักเลยสวยเลยอ่ะ
หาไม่ได้แล้วนะอะไร
ใครออก เอาลูกตายลูกตาย ลูกตายครับลูกตาย ส้มเตรียมตัวครับส้ม
โอ้ย โดนบี โอ้โหนี่ก็ส่งผ่าช่องเฉย
เอาแล้วนั่นแหละ น้ำเหนื่อยแล้ว
อ่าส้มลงครับส้มครับ